สวัสดีครับ เมื่อวานผมทำเรื่อง YouTube ที่เป็นตอนของMatchday Program นะครับ ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไปตามเรื่องของแฟชั่น ยุคสมัย นะครับ แล้วก็คอนเซปต์หรือว่าความรู้สึกของสังคมในตอนนั้นนี่เป็นยังไงบ้าง แต่ว่ามันมีคนเห็นไม่ชัดเพราะว่าไฟมันสะท้อนนะครับ วันนี้จะทำสั้นๆให้ดูนะครับ แค่ 2-3 นาทีให้ดู คือคำว่า United Review เนี่ยมันคือชื่อของ Matchday Program ของแมนยูในอดีต ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับ แต่ว่าหน้าปกเปลี่ยนไป สมัยก่อนเนี่ยหน้าปกมันก็จะเป็นเรื่องของเอานักเตะเนี่ยมาจับมือนะครับกับใครสักคนหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องของการเอานักเตะเดี่ยวๆเลยมาขึ้นปก พี่โดขึ้นปก คาวานี่ขึ้นปก ก็แล้วแต่ว่าใครจะถูกชูในตอนนั้นแมตช์นั้นเดือนนั้น อันนี้เป็นในอดีตนะครับที่สมัยก่อนเนี่ยหน้าปกเขาจะตายตัวเลยว่า เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเนื้อหาข้างในก็แล้วแต่ว่าจะเป็น detail เรื่องอะไร Matchday Program คือหนังสือเล่มบางๆ ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ขายก่อนแมตช์แข่ง มีมานานแล้วแหละครับ ถ้าเป็นอายุก็ประมาณ100กว่าปีนะครับ100กว่าปี มากกว่านั้นแน่นอน เอาเก่าๆหน่อยก็เป็น Matchday ของทีมวินเซนต์ที่อยู่ในทีมฝรั่งเศส นะครับ1ศตวรรษกว่านี้ให้ดูนะครับดูตอนแรก เอาอันนี้ก่อน นี่คือขวามือคือนักเตะ นะครับ ซ้ายมือคือใครอ่ะ ซ้ายมือก็คือแฟนบอลนะครับ แฟนบอลก็ใส่สูท แต่ก่อนแฟนบอลก็อย่างนี้ครับ ใส่เสื้อผ้าอย่างนี้มาดูบอลนะครับ ก่อนมันที่จะเปลี่ยนไปแบบ นี่ คุณจะเห็นว่าภาพแรกกับภาพที่2เนี่ย แม้เป็นเสื้อผ้าที่สีเหมือนกัน แต่ว่าลักษณะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วชุดนักเตะของแมนยูสีแดง ก็ไม่เหมือนกันอีก เพราะว่าเปลี่ยนไปตามปี เปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับ ดูดีๆนะ อันนี้เขาแฟนบอลอยากให้จับดูด้านซ้ายมากกว่านะครับ แฟนบอลอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมครับ พอเป็นอันล่างปุ๊บหันหลังแล้ว อันนี้ข้างหน้า หันหน้า อันนี้หันหลัง ก็เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามแฟชั่นยุคสมัยคอนเซ็ปต์ความรู้สึกของสังคมต่างๆ อันนี้ลูกบอลสีแดงสีแดงเหมือนสมัยก่อนนะครับ แดงๆดำๆเนี่ยพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเข้ามาแล้ว ลาย Adidas นะครับ แล้วนี่ก็ หันหลังอีก เห็นไหมว่าเสื้อผ้าเปลี่ยนไป ถ้าฉายอย่างนี้ให้ดูนะ จะเห็นว่า เนี่ย ถ้าอย่างนี้จะชัดเลยว่า เสื้อผ้าของแฟนบอลด้านซ้ายเนี่ยเปลี่ยนไปตลอด แต่เขาไม่ได้เปลี่ยนทุกปีนะครับ บางทีก็ใช้อย่างนั้นอยู่3ปี นี่ แล้วก็เปลี่ยนไปอีก อันนี้เป็นไบรอัน ร็อบสันนะครับ คือเสื้อผ้าของแฟนบอลกับนักเตะจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย แม้ว่าจะเป็นรูปทรงยืนและจับมือเหมือนเดิม handshake นะครับ นิดนึง ต่อเลยนะครับ นี่ เขาต้องการบอกความหมายอะไรเขาก็จะเปลี่ยนไป <coughs> เห็นไหมครับ ลูกบอล Adidas Umbro แล้วก็มาถึง Nike นี่ Adidas นี่ Umbro นี่ Nike ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นสปอนเซอร์ของแมนยูในปีนั้นๆ ช่วงนั้นๆ ซีซั่นนั้นๆ เห็นไหมลูกบอลก็เปลี่ยนแปลงไป ท่ามกลางการยืนตายตัวนะครับยุคสมัยหนึ่งอ่ะเขาก็มาใส่ detail เข้าไปให้เห็นว่าอะไรต่อมีอะไรนี่อันนี้ชัดเจนมากเลยไนกี้สีเหลืองยุคนี้ดังมาก ยุคใหม่แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนหน้าปกของ Matchday Program ไปแล้ว แต่ว่านานๆทีเขาก็จะเอารูปแบบนี้มาใช้สักครั้งหนึ่งนะครับ แต่ที่ผมชอบคืออันนี้ครับ จบตรงนี้แล้วครับคือดูสิ จากที่แฟนบอลเนี่ยเขาก็เป็นคนแบบมีความสมบูรณ์ทางร่างกาย วันหนึ่งสังคมให้ความสำคัญกับคนพิการ คนทุพพลภาพนะครับ หน้าปกก็จะกลายเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ หรือตอนที่ 1 ของ Matchday Program ก็ได้ เดี๋ยวติดตามตอนที่ 2 ต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็4 นาทีครึ่งแล้ว ขอจบเลยเพราะว่าไม่อยากทำ YouTube ที่มีความยาวนานๆหลายๆนาทีนะครับ สวัสดีครับ